ดวงประจำวันก็มากันอีกแล้วครับวันนี้ก็ วันอาทิตย์ที่สิบเก้าของเดือนตุลาคมซึ่งตรงกับแรมสิบสองค่ำ เดือนสิบเอ็ดปีมะเส็ง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องทุกคนก็จะต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย การงานก็หาง่ายการเงินก็หาคล่อง แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปมงคล สำหรับวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะต้อง ดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันนั้นให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ประจำวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวติดตนในวันนี้จะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่ แต่ให้ท่านมีสีน้ำเงินติดเข้าไว้ สีน้ำเงินหรือสีเขียวจะเป็นสีที่มีโชคมีลาภอย่างมาก สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ถ้าเป็นไปได้ ให้ท่านยืนหรือเดินไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่เป็นโชคมีโชคมีลาภกับตัวของท่าน ในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้จะมีคนนำพาให้ท่านไปหางานใหม่ๆหรือไปหางานที่ดีกว่างานเก่า วันนี้ท่านจะเจอเจอเพื่อนฝูง ที่ ไม่เคยเจอเจอกันมานาน ท่านก็จะได้เจอเจอกันในวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ถือว่าดีอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ หยิบจับอะไรวันนี้จะเป็นเงินเป็นทองอีกด้วย ในเรื่องของคนรักคนใคร่เพื่อนฝูงก็ดีวันนี้เอาอกเอาใจทำอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันรวมถึงกระทั่งเพื่อนบ้าน ก็ให้ความร่วมมือในเรื่องของ ในเรื่องของความรักความใคร่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คนรักก็เอาอกเอาใจทำอะไรก็ช่วยเหลือ การงานก็ดีลุล่วงไปได้ด้วยดีนี่ก็คือท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ในวันนี้สำหรับสีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้สีน้ำตาล จะเป็นสีที่ดีติดเนื้อติดตัวจะมีโชคมีลาภในวันนี้การเสี่ยงดวงอีกเช่นเดียวกัน ในวันนี้ถ้าเป็นไปได้ให้ท่านเดินหรือยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่เป็นมงคลมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรก็มีความสำเร็จในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน อาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านและจะเป็นงานที่รีบหรือเร่งด่วน อาจจะต้องรีบทำอันนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่างานที่ท่านทำก็ทำได้ ในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเงินการทอง วันนี้ท่านอยากจะได้อะไรต้องระมัดระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย จะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับบางทีเราอยากได้โน่นอยากได้นี่ ก็มีรายจ่ายเข้ามาเพิ่มเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังไว้ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย ในวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ก็แลดูดีพูดจาดีทำอะไรช่วยเหลือกัน ในเรื่องของความรักนั่นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในช่วงของวันนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันค่อยท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร สีนั่นก็คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่ดี ติดเนื้อติดตัวจะมีโชคมีลาภทำอะไรก็มีคนช่วยเหลือมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย เรามาดูในด้านของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร วันนี้ให้ท่านยืนหรือเดินไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีจะมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรก็มีความสำเร็จวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ถ้าหากว่าท่านค้าขายอะไรจะดีมากๆลงทุนก็ดีในวันนี้คนเกิดในวันอังคารจะทำอะไรก็มีความเจริญ ลงทุนอะไรก็จะได้กำไรกำไรที่ดีในวันนี้ ในเรื่องของการเงินท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยบ่อยครั้งวันนี้รู้สึกว่าจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับให้ท่านระมัดระวังไว้ ท่านอยากจะได้โน่นได้นี่อาจจะต้องจ่ายเงินจ่ายทอง เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย วันนี้จะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับ ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ก็ถือว่าต้องระวังในช่วงของตอนกลางวัน ความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันอาจจะมีการทะเลาะหรือว่ามีการ งูงี้เกิดขึ้นกับตัวท่านได้ให้ท่านระวังไว้ใจเย็นๆอย่าใจร้อนหากใจร้อนอาจจะมีการทะเลาะกันมาก หรือว่ารุนแรงเกิดขึ้นให้ท่านใจเย็นๆไว้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้างวันนี้ ตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันก็อย่าลืมหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ ประจำวันนี้สีก็คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้หยิบจับอะไร ถ้าหากว่ามีสีเหลืองอยู่ก็จะมีโชคมีลาภการเสี่ยงดวง เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้ให้ท่านเดินหรือยืนหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้เหมาะกับการค้าขายท่านจะขายอะไรวันนี้ก็ถือว่าดีลงทุนก็ดีในวันนี้คนเกิดวันพุธนั้นโชคลาภกำลังเข้ามาหาท่านทำอะไรก็มีโชคมีลาภการงานดีการเงินก็ดีในช่วงนี้มีเงินหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆท่านจะไม่เดือดร้อนเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน คนรักในช่วงนี้ก็ถือว่าดีแต่ท่านระวัง อย่าใจร้อนพูดจาอะไรต้องหมั่นระวัง หรืออีกอย่างหนึ่งอาจจะมีการจ้องจับผิดให้ท่านระวังไว้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีครีม สีครีมหรือสีฟันบุหรี่ก็ได้ในสองสีนี้จะเป็นสีที่มีโชคมีลาภประจำวันนี้ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้ท่านยืนหรือเดินไปทางทิศตะวันออกจะมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จอีกด้วย ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านต้องระมัดระวังในเรื่องของทำงาน งานรวมหรือว่างานส่วนรวมก็ให้ท่านระวังไว้ต่างจะมีความคิดเห็นแตกต่างกันบางคนก็คิดไปอีกอย่างบางคนก็คิดไปอีกอย่าง เพราะฉะนั้นในเรื่องของทำงานส่วนรวมต้องระวังไว้ นี่ก็คือท่านที่เกิดในวันพระฤหัส แต่ในเรื่องของความรักดีให้คำปรึกษาหารือได้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ ประจำวันนี้สำหรับสีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์อีกเช่นเดียวกัน หยิบจับอะไรก็จะมีโชคมีลาภในวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้ ให้ท่านยืนหรือเดินหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกัน ในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้คนเกิดในวันศุกร์จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านท่านจะทำอะไรก็แล้วแต่ ในช่วงของวันนี้ก็จะมีความสำเร็จในเรื่องของการงานก็ถือว่าดี ท่านจะมีงานเข้ามาอยู่เรื่อยๆ การเงินการทองวันนี้ระวังคนจะมาขอหยิบขอยืม ในเรื่องของการเงินการทองให้ท่านระวังไว้ให้ไปแล้วอาจจะไม่ได้คืนก็ว่าได้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้จะจู้จี้หงุดหงิดสักหน่อยช่วงเย็นๆ ทำอะไรก็จะไม่ได้ดังใจที่เขานึกและต้องการเพราะฉะนั้นเราต้องใจเย็นๆนี่ก็คือท่านที่เกิดในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง วันนี้ตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของสีสีที่ดีติดเนื้อติดตัว วันนี้ก็คือสีน้ำเงินหรือสี ฟ้า สองสีนี้ก็ถือว่าเป็นสีที่ดีสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ก็ให้ท่านเดินหรือยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ก็ถือว่าดีอีกเช่นเดียวกันงานที่ท่านทำนั้นจะเป็นงานที่มีคนอยากจะทำด้วยและเป็นงานที่รุ่งโรจน์โดดเด่นทำแล้วมีชื่อเสียง งานที่ท่านทำนี้บางคนก็ว่าทำยากแต่ท่านเองก็ทำได้ง่าย และเป็นงานที่ดีท่าน จะทำอะไรก็มีความสำเร็จในวันนี้ ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าดีมีเงินหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆวันนี้มีทั้งรายรับและก็รายจ่าย ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ก็ถือว่าต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ อารมณ์อาจจะร้อนหงุดหงิดอันนี้ต้องระวังไว้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ประจำวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ดวงของท่านจนครบเจ็ดวันในวันนี้ฟังกันแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี